Recap สัปดาห์นี้แท็กซี่ขู่ปิดทางเข้าออกสนามบินสุวรรณภูมิไม่พอใจบูธของ Grab ไปตั้งอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ เกิดปรากฏการณ์เน็ตทรูล่มทั้งเน็ตบ้านเน็ตมือถือชดใช้แล้วแต่ก็ยังไม่พอใจสำหรับผู้ใช้บริการ ประเทศไทยผลิตรถยนต์ลงต่ำสุดในรอบ สี่สิบสี่ เดือนไม่เคยผลิตได้น้อยขนาดนี้ใน สาม ปี หก เดือน บิทคอยน์พุ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ และยังมีแรงส่งว่าจะไปต่อได้มากกว่านี้บริษัทที่เข้าระดมทุนมีขนาดใหญ่ที่สุดประจำปีนี้ ซี เอ ที แอล ผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าให้กับรถ อี วี BTimes Recap สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สาม ก่อนที่เราจะจบพฤษภาคมกันนะครับ และในที่สุดก็คือฮากับ ยี่สิบสอง พฤษภาคมสำหรับใครที่ใช้ True Net True Net บ้าน Net มือถือนั้นล่มกันทีเดียวนะครับสายๆประมาณสัก สิบ โมงได้ครับ คนที่ใช้มือถือของค่าย Net True นั้นถึงกับบ่นว่าล่มที่แท้ True กันเลยนะครับ เพราะว่าไม่สามารถใช้บริการกันได้ครับ และในที่สุดนั้นการที่บริการไม่สามารถใช้ได้นั้นทาง True บอกว่าเป็นเวลาเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าประชาชนคนทั่วไปก็สะท้อนกลับมาในโซเชียลมีเดียเพราะดูเหมือนว่าบริการของ Net True นั้นจะใช้ไม่ได้อย่างยาวนานเลยนะครับ และผลปรากฏว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็คือปัญหาเกิดขึ้นกับเรื่องของ ศูนย์ควบคุมระบบกำลังไฟฟ้า ซึ่งส่งผลให้กับการให้บริการของ Net True นั้นมีปัญหาครับ พอตกถึงตอนค่ำๆประมาณสักห้าทุ่มเนี่ยนะฮะ True ก็โพสต์ขึ้นมาว่าได้มีการชดเชยเยียวยา โดยออกมาทั้ง สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นการให้อินเทอร์เน็ตฟรี สิบ กิกโทรฟรีทุกเครือข่ายร้อยนาที แต่ให้เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าสร้างความฮือฮาให้กับประเทศไทยอย่างมากเลยครับ ในกรณีที่เน็ตของ True นั้นไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่พอมาถึงประมาณวันศุกร์ก็ปรากฏว่ามีซุ้มเสียงสะท้อนออกมาว่าสิ่งที่ชดเชยให้จากทาง True นั้นดูเหมือนว่าจะไม่สมน้ำสมเนื้อกันเท่าไหร่ เรื่องนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับ ขณะเดียวกันที่ตีคู่กลับมาเรื่องของ เน็ตทรู ก็คือกลุ่มแท็กซี่นะครับได้มีการชุมนุมประท้วงโดยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ คันครับนำโดยทางด้านนายวรพลแกมขุนทศนะครับเป็นนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับรถยนต์สาธารณะแท็กซี่พร้อมกับคนขับแท็กซี่ประมาณ ห้าสิบ คนด้วยกันนะครับขับรถแท็กซี่เนี่ยไปปักหลักชุมนุมตรงบริเวณกระทรวงศึกษาธิการ เสร็จแล้วก็มีการพูดถึงว่าเนี่ยปัญหาก็คือว่าพอคนไปใช้บริการที่สนามบินลงเครื่องออกมาปั๊บส่วนใหญ่ก็จะเดินไปที่บูธของ Grab เรื่องนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าหัวใจนั้นไม่สามารถจะรับได้นะครับเพราะว่ามีการประท้วงกันเกิดขึ้นว่าเขาทำถูกต้องตามระเบียบทุกอย่าง แต่ว่าทำไมเรื่องของ Grab นั้นกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เขานั้นสูญเสียรายได้นะครับเรื่องราวนั้นใหญ่โตทีเดียวครับในวงสื่อโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่สื่อดั้งเดิมก็มีการพูดคุยถึงเรื่องดังกล่าวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่นะครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดปัญหาก็คือเรื่องของการตั้งบูธ Grab ที่อยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของทางทอทนะครับ เรื่องนี้ก็ทำให้มีการพูดถึงจนกระทั่งแม้แต่สมาคมคนขับแท็กซี่สนามบินที่จังหวัดขอนแก่นนั้นก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยพร้อมที่จะรวมพลมาถึงที่กรุงเทพแถมบอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าจะไปปิดที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแต่เรื่องนี้ทั้งหมดก็ปรากฏว่าได้รับการชี้แจงจากทาง Grab เมื่อวันศุกร์เช่นเดียวกันนะครับโดยเป็นการชี้แจงห้าข้อชัดเจนครับว่าทำถูกต้องตามกฎหมายโดยเฉพาะตัวบูธที่ตั้งอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมินั้นก็ได้รับอนุญาตจากทอทนะครับส่วนทาง Grab ก็ยืนยันครับว่าเคารพสิทธิ์ในการเลือกใช้บริการของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ฮือฮานะครับสถาบันเศรษฐศาสตร์ของ Mastercard ซึ่งเป็นผู้ที่ให้บริการบัตร Mastercard เนี่ยได้เปิดรายงานออกมาคือพบว่าอย่างนี้ครับตอนนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกนั้นมีการหลอกลวงฉ้อโกงนักท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวสำคัญและในที่สุดไม่พ้นกรุงเทพกับภูเก็ตก็ติดปัญหานี้เข้าไปด้วยนะครับ นักเศรษฐศาสตร์ของทางด้านสถาบันดังกล่าว Mastercard เนี่ยนายเดวิดแมนเนี่ยนะครับได้ออกมาพูดถึงว่าถ้ามองแค่เฉพาะประเทศไทยก็จะมีอยู่สองจังหวัดซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงและฉ้อโกงนักท่องเที่ยวนะครับกรุงเทพมหานครนั้นเป็นทั้งเมืองหลวงและเป็นเมืองนักท่องเที่ยวสำคัญระดับโลกและได้รับการจัดอันดับในทุกแต่ละประเภทรางวัลเนี่ยปรากฏว่าก็ติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการฉ้อโกงและหลอกลวงเรียงตามลำดับของห้าปัญหาใหญ่ที่เจอในกรุงเทพกันนะครับปรากฏว่าอันดับที่หนึ่งเลยนะฮะก็คือปัญหาแท็กซี่และรถเช่ามีปัญหาในการหลอกลวงและฉ้อโกงนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยเปอร์เซ็นต์สูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่อันดับที่สองของกรุงเทพก็คือเรื่องของธุรกิจอาหารและบริการอาหารนี่เป็นปัญหาอันดับที่สองนะครับส่วนปัญหาอันดับที่สามก็คือธุรกิจของบริษัททำทัวร์หรือว่า Travel Agency ส่วนอันดับที่สี่เป็นธุรกิจโรงแรมและที่พักและตบท้ายด้วยอันดับที่ห้าคือธุรกิจการบินและรถไฟครับลงไปต่อที่ภูเก็ตนะครับปรากฏว่าพบปัญหาที่ฉ้อโกงและหลอกลวงนักท่องเที่ยวสามอันดับแรกในภูเก็ตนะครับซึ่งไม่เหมือนกับกรุงเทพครับโดยปัญหาอันดับที่หนึ่งของภูเก็ตก็คือธุรกิจบริการอาหารและร้านอาหารนะครับมีสัดส่วนของปัญหานี้สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อันดับที่สองของภูเก็ตนั้นเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจโรงแรมและที่พักและตบท้ายด้วยปัญหาที่สามของภูเก็ตก็คือบริษัททำทัวร์เอเจนซี่หรือ Travel Agency นั่นเองครับ ต่อมาครับช่วงกลางสัปดาห์นะครับเป็นการแถลงเป็นทุกประจำเดือนและในที่สุดเราก็รู้ว่าอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ในประเทศไทยนั้นยังไม่ฟื้นตัวเลยนะครับโฆษกของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยนะครับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์ได้พูดถึงเรื่องของยอดการผลิตรถยนต์ประจำเดือนเมษายนไม่ว่าจะผลิตเพื่อการส่งออกหรือผลิตเพื่อขายในประเทศนะครับที่น่าตกอกตกใจและกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือยอดของการผลิตรถยนต์ในเดือนเมษายนภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับผลิตได้ หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยห้าสิบ คันเพราะฉะนั้นถ้าไปเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วปรากฏว่านี่เป็นยอดผลิตรถยนต์ที่ต่ำที่สุดในรอบ สี่สิบสี่ เดือนนั่นก็คือ สาม ปี หก เดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตเพื่อการส่งออกหรือว่าผลิตเพื่อขายในประเทศผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยนะครับปรากฏว่ายอดตรงนี้ลดลงถึง หกจุ จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในขณะที่ผลิตในประเทศนั้นแม้ว่ายอดจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างแต่โดยรวมทั้งหมดก็เป็นการผลิตที่ถือว่าต่ำจริงๆในรอบสามปีหกเดือนนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจพอไปรวมทั้งหมดสี่เดือนแรกด้วยกันก็คือมกราคมจนถึงเมษายนเท่ากับว่าประเทศไทยนั้นผลิตรถยนต์มาถึงสี่เดือนแรกเนี่ย สี่แสนห้าหมื่นหกพัน กว่าคันนะครับติดลบไปถึง สิบเอ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เป็นข่าวดีอยู่บ้างก็คือเมษายนเป็นเดือนแรกที่ประเทศไทยนั้นสามารถที่จะส่งออกรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เราเรียกกันว่า อี วี ซึ่งประกอบในประเทศไทยนะครับทั้งหมด หกร้อยหกสิบ คันถามว่าทำไมถึงเป็นหน้าประวัติศาสตร์เพราะเดือนเมษายนเป็นเดือนแรกที่ประเทศไทยนั้นส่งออกรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี หลังจากที่มีโครงการ อี วี เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ และถอยกลับไปเมื่อวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ก็ฮือฮาที่สุดและทุกคนรอคอยก็ว่าตกลงเศรษฐกิจไทยจะดีจะแย่หรือว่าจะส่งนะครับเลขาธิการสภาพัฒน์คุณดนุชาพิชยนันท์เนี่ยนะฮะก็เป็นผู้แถลงเองและในที่สุดเราก็รู้เลยนะครับว่าเศรษฐกิจไตรมาสที่หนึ่งของประเทศไทยขยายตัว สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับสิ่งที่คนคาดการไว้ถือว่าดีครับเพราะส่วนใหญ่จะคาดการว่าโต สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อไปเทียบกับ ห้าประเทศที่เหลือกลายเป็นว่าประเทศไทยนั้นมีเศรษฐกิจขยายตัวไตรมาสที่หนึ่งนั้นต่ำที่สุดในหกชาติอาเซียนนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าแล้วตกลงแล้วเศรษฐกิจประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นมุมมองของเลขาธิการสภาพัฒน์นั้นมองยังไงลดเป้าครับมีการลดเป้าการขยายตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะค่าเฉลี่ยก็หมายความว่าบนสุดล่างสุดหารออกมาตรงกลางเลขาธิการสภาพัฒน์บอกว่าเศรษฐกิจไทยจะโตเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าล่างสุดเนี่ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นจึงทำให้เลขาธิการสภาพัฒน์นั้นถึงกับออกมาเตือนเลยนะครับเตือนทั้งภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมประชาชนคนทั่วไปคำเตือนก็คือว่าให้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับภาวะสถานการณ์ของเศรษฐกิจที่ไม่สู้ดีเอาเลยนะครับสิ่งสำคัญที่เลขาธิการสภาพัฒน์เตือนก็แม้แต่ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยและหวังว่าจะผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปด้วยกันนี่ก็ถือว่าทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยแม้แต่เลขาธิการสภาพัฒน์ก็ออกมาเตือนอย่างตรงไปตรงมาครับว่าอยู่ในภาวะที่เปราะบางมากๆโดยเฉพาะรายได้และรายจ่ายของคนและภาคธุรกิจกันนะครับ และในที่สุดมติครม.ก็ออกมาอย่างที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้ครับว่าจะมีการทบทวนงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านนะครับเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ประชุมครม.แต่ก่อนที่จะประชุมครม.เนี่ยนะครับวันจันทร์เป็นการประชุมคณะบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่าจะมีการทบทวนก็คืองบประมาณที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านเนี่ยเดิมทีตั้งเป้าว่าส่วนหนึ่งจะใช้ในการแจกเงินดิจิทัลเฟสสามให้กับบรรดาวัยรุ่น Gen Z กันนะครับแต่ในที่สุดไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสงครามภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยทำให้ต้องมีการทบทวนกันแล้วครับดังนั้นโครงการดังกล่าวนั้นนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่าแค่เลื่อนไม่ได้เลิกนะฮะและในขณะเดียวกัน หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านนั้นจะไปกระตุ้นสี่กลุ่มด้วยกันกับภาวะเศรษฐกิจไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของน้ำการคมนาคมการท่องเที่ยวและก็รวมไปถึงการส่งออกด้วยครับ ส่วน recap ต่างประเทศต้องยกให้กับเงินบิตคอยน์นะครับถือว่าบิตคอยน์นั้นได้ภาวะกระทิงพุ่งชนขึ้นมาภายในไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทำสถิติราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นใน สาม ทวีปเลยครับไล่กันตั้งแต่ที่นิวยอร์กก็คืออเมริกา แล้วก็มาขึ้นเป็นสถิติใหม่ที่สิงคโปร์ของเอเชีย เสร็จแล้วก็ไปจบด้วยราคาที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเราย้อนกลับไปดูนิดนึงครับว่าบิตคอยน์ที่ปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในสัปดาห์นี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับซื้อมาขายไปราคาขึ้นไปแตะที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง บิตคอยน์นะครับท่านผู้ชมเอา สามสิบสาม คูณเข้าไปก็ประมาณ สามจุดหก ล้านกว่าบาทด้วยกันครับทีนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำไมถึงทำสถิติถึง สาม ทวีปด้วยกันก็ต้องย้อนกลับไปนะครับเกิดสถิติสูงสุดที่ลอนดอนที่ยุโรปแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเงินบิตคอยน์ในเอเชียเนี่ยขึ้นมาแตะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐขึ้นมาประมาณร่วมๆ สามพันแปดร้อย กว่าดอลลาร์สหรัฐหรือขึ้นมาถึง หนึ่งแสน กว่าบาทก็ สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าถอยก่อนที่จะถึงเอเชียแล้วเราก็ต้องกลับไปคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่นิวยอร์กสหรัฐนั่นเป็นคืนแรกนะครับที่เงินบิตคอยน์นั้นทำลายสถิติเดิมครับโดยมีการซื้อขายจนกระทั่งค่าเงินบิตคอยน์ขึ้นไปแตะที่ หนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ สามจุดหก ล้านกว่าบาทนะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆคนถึงมาโถมซื้อบิตคอยน์ในช่วงเวลานี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นปัจจัยบวกหลายอย่างที่ตอนนี้คนไปลงทุนในสิ่งที่เรียกกันว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงสูงอย่างนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนั้นปรากฏว่าเพิ่มขึ้นต่ำสุดในรอบมากกว่า สี่ ปีซะด้วยซ้ำไปนะฮะรวมไปถึงบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกานั้นก็สดใสในภาพรวมถือว่าเติบโตสูงขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วก็ปรากฏว่าในแง่ของทางด้านการเจรจาภาษีนะครับระหว่างจีนกับอเมริกาซึ่งมีผลตั้งแต่ สิบสอง พฤษภาคมที่ต่างฝ่ายต่างลงไปคนละ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบรรยากาศก็ดีขึ้นฮะทำให้มีคนนั้นโถมเข้าไปซื้อเงินของบิตคอยน์เป็นว่าเล่นนะครับรวมไปถึงสิ่งที่น่าสนใจก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงมาในช่วงหลายวันก็ทำให้มีการโยกสินทรัพย์จากสินทรัพย์อย่างดอลลาร์ที่ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งก็เข้ามาลงทุนในเงินบิตคอยน์ครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือการเมืองของอเมริกาครับโดยมีการลงคะแนนเสียงของวุฒิสมาชิกให้มีการผ่านร่างกฎหมายเกี่ยวกับความคืบหน้าในการกำหนดกรอบการกำกับดูแลเงินคริปโตเคอเรนซีที่เรียกกันว่า stable coin นะครับทั้งหมดนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นการยืนยันว่า Bitcoin ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นแม้แต่ตัวเลขสุดท้ายก็ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าภาคเอกชนในอเมริกานั้นถือเงิน Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือ Treasury บอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ภาคเอกชนถือครองเงิน Bitcoin ในสัดส่วนถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือคิดเป็นก็ประมาณกว่า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์กว่า สิบเอ็ด ล้านล้านบาทเลยครับและนั่นถ้าจะเทียบจริงๆเนี่ยเท่ากับว่าเป็นสัดส่วนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเงินบิตคอยน์ที่มีอยู่ในระบบปัจจุบันนะครับ และก็แน่นอนนะครับแม้ว่าจะไม่มีราคานิวไฮเกิดขึ้นกับตลาดทองคำในสัปดาห์นี้แต่ก็ได้เห็น สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับถอยกลับไปเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะฮะราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐนั้นแหมนึกว่าจะยืน สามพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อเนื่องเป็นวันที่สองแต่ก็เอาไม่อยู่ครับยืนได้แค่วันเดียวเท่านั้นคือคืนวันพุธที่ผ่านมาตามเวลาของนิวยอร์กสหรัฐนะครับโดยปรากฏว่าว่ามันพฤหัสบดีตามเวลาของนิวยอร์กสหรัฐนะฮะราคาทองคำของ Gold Future แล้วก็ Gold Spot เนี่ยถูกเทขายหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นราคา Gold Spot นั้นก็เทลงไป สิบเจ็ด เหรียญกว่าๆนะครับและในที่สุดก็หลุด สามพันสามร้อย ลงมาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ถ้าเอากลมๆนะฮะหายไป ห้า ดอลลาร์เองครับและก็ทำให้หยุดราคาทองที่ขึ้นติดต่อกันถึง สาม วันเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์หรือ สามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับ Gold Future นะครับก็ถูกเทขายในวันพฤหัสบดีตามเวลาของอเมริกานะครับโดย Gold Future นั้นก็ตกลงไปประมาณ สิบแปด ดอลลาร์ครับแล้วก็ลงมาปิดที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ หก ดอลลาร์หายไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็แสดงว่า ทองคำยืนได้เพียงแค่วันเดียวสำหรับ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐถามว่าปัจจัยอะไรเกิดขึ้นก็คือว่าแม่ทองขึ้นมา สาม วันติดกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าดอลลาร์หรือประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ทำกำไรต้องเกิดขึ้นประเด็นที่สองก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นกลับมาพลิก แข็งค่าขึ้นในวันพฤหัสบดีนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ทุกคนมองนะครับว่าระดับ สามพันสามร้อย ดอลลาร์จะต่อเนื่องได้หรือไม่ในสัปดาห์หน้าก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็ปิดท้ายในสัปดาห์นี้นะครับกับหุ้นที่มีขนาดใหญ่โตที่สุดในการระดมทุนในตลาดหุ้นของฮ่องกงนั่นเองครับหุ้นตัวนี้ก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า ซี เอ ที แอล นะครับคุ้นไหมฮะถ้าคนที่อยู่ในวงการของรถ อี วี จะร้องอ๋อเลยครับเพราะว่าเป็นตัวย่อของบริษัทที่มีชื่อเต็มว่า Contemporary Ampex Technology Limited นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าให้กับบรรดารถยนต์แบรนด์ดังๆทั่วโลกลูกค้าของเขาก็อย่างเช่น Tesla อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้แต่ Mercedes-Benz เอ จี นะครับ Volkswagen เอ จี หรือแม้แต่รถค่ายดังๆที่อยู่ในยุโรปรวมถึงในอเมริกาอย่างเช่น Ford ด้วยนะครับทีนี้การซื้อขายของเขาที่เข้าตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมก็ถือว่าฮือฮาทีเดียวครับ ซื้อมาขายไปปิดตลาดในวันแรกที่เข้าตลาดนั้นราคาหุ้นของเขาขึ้นไปถึงที่ระดับ สามร้อยหก ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ตกหุ้นละ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง บาทขึ้นไปถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับเมื่อเทียบกับราคาจองตอนที่เข้าซื้อในช่วงของตอนเช้านะครับซึ่งราคาจองของหุ้น ซี เอ ที แอล นั้นอยู่ที่หุ้นละ สองร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนั่นเองครับผลปรากฏว่าการที่ราคาหุ้นตัวนี้ขึ้นไปสวยงามเลยเนี่ยนะครับก็ทำให้คนมองต่อไปนะครับว่าอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานใหม่ในประเทศจีนซึ่งก็ประกอบไปด้วยรถ อี วี รถ Plug-in อี วี หรือแม้แต่รถไฮบริดต่างๆเนี่ยจะยังคงมีอนาคตสดใสเติบโตแม้ว่าช่วงนี้เราจะเห็นว่าตลาดรถ อี วี ทั่วโลกนั้นชะลอตัวก็ตามนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศใน Recap กับผมบัญชาชุมชัยเวชติดตามได้ทุกวันเสาร์กันนะครับ BTimes ครับ